นี่ครับขั้นตอนที่หนึ่งเราจะไปเตรียมน้ำที่หลังสาขากันนะครับ ครับก็ถึงแหล่งน้ำที่เราจะนำน้ำไปทำการทดลองแล้วนะครับ
จับไว้จับไว้
อุ้ยเห็นร่องจูด เอาตัด ไม่ต้องตัดเลยเอาไปเลยเอาเร็วๆไปเลย
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
นี่นะครับน้ำตัวอย่างน้ำ
มีโคตรขุ่น
ให้ดูใกล้ๆครับตัวอย่างน้ำ โอ้ขุ่นใช้ได้เลยนะครับอุ้ย มีสัตว์ประหลาดด้วย
มีพวกฟอสซิลและ
ติดตามตอนต่อไปครับ นี่ครับ เป็นน้ำจากแหล่งน้ำหลังสาขานะครับเป็นน้ำผิวดิน ที่เรานำจะทำมาทำการทดสอบนะครับ ขั้นตอนต่อไปเป็นการเตรียมสารส้ม
นี่ผมมีสารส้มแล้วอยากรู้ไหมผมว่ามาทำอะไร อยากรู้ไหมเนี่ย
ไม่อยาก
ไม่เอามือต่ออยากรู้ดิเหี้ยรู้จักนั่น
เร็วๆเอออ่ะ
อ่ะ ผมมีสารส้มแล้วตอนนี้อยากรู้ไหมเนี่ย
อยากครับอยาก
อยากใช่ไหมใต้คอมเมนต์ นี่ครับมีสารส้มมีขวดเราเอามาใส่ขวด ทำชิ้นเล็กๆก่อน
ทำไมต้องทำเป็นชิ้นเล็กๆครับคุณตำรวจครับ
ถ้าชิ้นใหญ่มันใส่ไม่ได้
เขาลอกเขาลอก
ต้องการชิ้นหยาบๆไหมล่ะ
ว้าย
ใส่พอประมาณครับ
พอแล้ววะ
ประมาณกูมันเท่านี้ไง ต่อไป
เพื่อทำเพื่ออะไรก็เห็นหมดแล้ว
ไม่รู้แต่ เทน้ำเอาใส่น้ำไปก่อนนะครับเพื่อละลายสารส้มในน้ำ เขาใส่เท่าไหร่วะ
เท่านี้
เท่านี้เลย
นิดหน่อย เสียงไม่ค่อยถึง
อีกสักนิดไป
แค่นี้ก็
อีกสักนิดไหม
เขย่า อันนี้รอสารส้มละลายกันครับ การบอกแต่ง อันนี้เราได้น้ำมาสองชนิดแล้วเป็นน้ำจากแหล่งน้ำธรรมชาติและอันนี้เป็นน้ำที่เราละลายสารส้มไปแล้ว ต่อไปเราจะผสมกัน
การเทน้ำเพื่อจะทำการทดลอง
เราเทน้ำจากแหล่งน้ำผิวดินไปแล้วเราเทน้ำที่ละลายสารส้ม อัตราส่วนเท่าไหร่ไม่รู้เนี่ย ต่อไปเราจะทำการเขย่าเร็ว เป็นการทำปฏิกิริยาของ convolution
เริ่มเริ่มได้แล้วนะเริ่มตกตะกอนแล้วนะ อันนี้คือขั้นตอนการเขย่าช้านะครับ ภาษาอังกฤษเรียกว่า
Flocculation
flocculation
ทำการบ้านมาดี
เราก็เขย่าไปเรื่อยนะครับ เอ้าทนดูได้ไหมครับ ทนดูอ่าทนไม่ได้แน่เลย ทนไม่ได้เราก็วางไว้นะครับรอนะครับ
รอก่อน
One eternity later.
นี่นะครับ หลังจากที่ รอการตกตะกอน sedimentation นะครับ เป็นการตกตะกอนนะครับนี่ น้ำที่ไม่มีสารส้มนะครับ ส่วนนี้เป็นน้ำที่มีสารส้มและตกตะกอนแล้ว นี่สังเกตที่ตะกอนข้างล่างครับ แต่ว่าการตกตะกอนแบบนี้ จะช่วยแค่การตกตะกอนครับ จะ ไม่เหมือนขั้นตอนที่สองขั้นตอนที่สองนี่จะกาจะเป็นการ กำจัดกลิ่นกำจัดสี แล้วก็กำกำจัดเอ่อเขาเรียกอะไรสิ่งที่มันเป็นตะกอนอะไรเงี้ยครับ ถ้าเกิดเอาสารเป็นเป็นการทดลองสารส้มจะเป็นแค่การตกตะกอนเฉยๆนะครับ จะไม่มีการดักกลิ่นหรือดักสี โอเคครับสำหรับการทดลองขั้นตอนนี้ก็ ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ
ครับ
เอ่อนี่เป็นการทดลองที่สอง เป็นวิธีการกรองน้ำผิวดินด้วยสิ่งของจากธรรมชาติครับ เอ่ออุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมนะครับหนึ่งทราย
นี่นี่นี่
เอ่อสองถ่านครับ สามกรวดละเอียดหรือหิน สี่สำลีหรือผ้าขาวครับในที่นี้เราใช้เป็นสำลีครับ ห้ากรวดน้ำใหญ่แบบใส
นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวใส่
ขั้นตอนการกรองน้ำสะอาดนะครับสิ่งที่เราต้องเตรียมหนึ่งตัดขวดออกประมาณหนึ่งส่วนสี่โดยให้ปากขวดมีความยาวมากกว่าก้นขวดครับ จากนั้นคว่ำปากขวดที่ตัดลงแล้วนำส่วนที่เหลือเตรียมไว้เป็นฐาน รองน้ำโดยเรียงลำดับดังนี้ครับ
อ่าลำดับที่หนึ่ง
ลำดับที่หนึ่งนะครับ ใส่สำลีลงไปชั้นแรกอัดให้แน่น
ใส่ลงไป
สองนะครับใส่ทรายละเอียดครับ เติมลงไป ขั้นตอนที่สามนะครับ กวาดละเอียดครับหรือหินครับ
ที่ไหนเนี่ย ตอนรอเลย
ขั้นตอนที่สี่ครับผมเติมถ่านลงไปครับ
ครับ
ตามช่วยนะครับ
สารช่วยในการดูดกลิ่นออกจากน้ำที่มีกลิ่นแรงครับ
หืม
มันจะเกินนะนะด็อกเตอร์
เกินดิใส่จะใส่น้ำตรงไหนเนี่ย
แล้วก็ใส่ใส่ใส่อย่าง อืม ใส่ใส่ลงใส่นั่นนะตัว
อะไรเนี่ย
ครับผมหลังจากนั้นก็เทน้ำที่เรา ต้องการจะกรองลงครับผม
นี่ครับน้ำที่ต้องการจะกรอง ขั้นตอนนี้เราต้องรอประมาณ หนึ่งถึงสองนาทีครับรอให้มันกรอง
มา
หลังจากที่กรองนะครับเราจะได้น้ำสะอาด ลงกดเลย
นี่ครับเทียบกับน้ำน้ำที่เรานำมามากรองนะครับนี่
นี่ก่อนกรองครับนี่หลังกรองแล้ว
Wow.